Hello สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับใน episode นี้ธาตุไฟนะคะ main energy ที่ออกมาเนี่ยเป็นไพ่ Queen of Swords นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ Queen ถือดาบนั่นเองนะคะ จากบรรยากาศความสัมพันธ์ไพ่ที่ออกมาซินมองว่าในช่วงนี้นะคะสองสัปดาห์ตรงนี้ มีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้รับการติดต่อในเชิงง้อ ขอคืนดี ขอโอกาสตามตื้อนะคะ หนักมากนะคะ คุณจะมีความ รู้สึกรำคาญหรือว่ารู้สึกอึดอัดได้นะคะ จากการที่ว่ามีคนเขามาตามติดหรือตามง้ออะไรคุณในช่วงเนี้ย เหมือนเขาอยากได้รับโอกาส เขาอยากได้รับคำตอบจากคุณนะคะ ในตอนนี้ทำให้คุณค่อนข้างที่จะหงุดหงิดพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ จะเป็นยังไงอีกนะ ทำไมคุณต้องหงุดหงิดด้วย ธาตุไฟบางคนนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะได้หลุดพ้นมาจากบางสิ่งบางอย่างแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเคย toxic มันอาจจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะไรเงี้ย อาจจะหาการตกลงอะไรกันไม่ได้ แล้วมันก็ทำให้คุณเสียใจมากๆ หรือทุกข์ใจมากๆในตอนนั้นนะคะ ตอนที่อยู่ตรงนั้นนะคือทรมานใจมาก แต่ตอนนี้ออกมาได้แล้วไงนะคะ ออกมาได้แล้วก็ happy แล้ว อยู่คนเดียวได้แล้วนะคะ รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนะคะ บางคนก็มองว่าเออคุณเองก็ เหมือนปรับอะไรหลายๆอย่างได้แล้ว happy แล้วนะคะในตอนนี้ ทีนี้พอมีคนเก่าๆ ซึ่งอาจจะเคยเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บด้วยวนกลับเข้ามาอีกเนี่ย คุณเนี่ยก็เกิดความระแวงไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ ที่เคยทำคุณเจ็บเนี่ยเขาจะทำให้คุณเจ็บอีกไหมนะคะ คุณมีความระแวงกับคนคนนี้อยู่พอสมควร ในขณะเดียวกันเขาเองก็พยายามในการที่จะแบบ เข้ามาในชีวิตคุณมันเลยทำให้คุณแบบหงุดหงิดนะคะในช่วงนี้ อืม ถามว่าธาตุไฟคุณจะรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ คุณ ตั้งแง่กับเขาไว้แล้วนะคะว่า เขาอาจจะทำเหมือนเดิมก็ได้ คือคุณไม่ได้เหลือความ ความเชื่อในตัวคนคนนี้แล้วอะ มันก็เลยทำให้มุมที่คุณมองค่อนข้างที่จะแย่นะคะกับคนคนนี้ แล้วถามว่าเขากลับมาทำไมดีกว่านะคะอันดับแรก เขาเห็นว่าคุณ ไปได้ดีกับชีวิตนะคะ สวยขึ้นดีขึ้นนะคะ ชีวิตคุณดีขึ้นมากนะคะ หลังจากที่จบกับเขาไป หรือว่าชีวิตคุณดีขึ้นมาก หลังจากที่เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่แบบอยู่กับเขาอะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของคุณเหมือนกันนะคะ มีเหตุผลอื่นอีกไหม แล้วเขาอาจจะได้ออกไปพิสูจน์แล้วว่าเรื่องที่คุณพูดเอาไว้อะมันจริง หมายความว่า สมมติว่าในตอนที่คบกันเนี่ย คือตัวคุณเองอาจจะเคยบอกเขาไว้ว่าเขาอาจจะไม่ถนัดอันนั้นอันนี้นู่นนั่นนี่นะอะไรเงี้ย ซึ่งด้วยอีโก้ของเขาอะเขาก็คือไม่เชื่อไง เออ แล้วก็อาจจะโกรธอะไรเงี้ย อาจจะออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่พอออกไปใช้ชีวิตตัวเองคนเดียวแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่คุณเคยพูดหรือว่าสิ่งที่คุณเคยเตือนอะมันจริงนะคะ แล้วเขาก็มองว่าจริงๆแล้วคุณก็คือคนคนหนึ่งที่แบบหวังดีต่อเขานั่นแหละอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะตั้งแง่ใส่คุณเหมือนกัน ด้วยความที่เขามีอีโก้อะเนาะ เขาอาจจะตั้งแง่ใส่คุณว่าแบบคุณอาจจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับเขา อาจจะไม่ได้ support เขาอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงคือคุณอาจจะแค่สะท้อนความจริงที่คุณเห็นเฉยๆอะไรเงี้ย ในตอนนี้คือเขาก็เหมือนแบบตกตะกอนมากขึ้น แล้วก็เติบโตมากขึ้นนะคะ จากการที่แบบได้ออกไปใช้ชีวิต คนเดียวนะคะ บางคนนะคะ คุณอาจจะเคย บล็อกเขาไปแล้ว นะคะ หรือว่าลบทุกช่องทางอะไรทุกอย่างลบออกหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาไม่มีช่องทางในการที่จะติดต่อคุณเลยอ่ะ มันเลยทำให้ตอนเนี้ยพอเขาได้คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เลยเหมือนแบบ ใส่ energy แบบมาเต็ม คือง้อแบบเต็มสูบนะคะ หรือว่าอยากพูดอะไรก็พูดมีความรู้สึกอะไรในใจออกมา ก็คือพรั่งพรูออกมา มันก็เลยทำให้ธาตุไฟเนี่ย เหมือนตั้งรับแบบไม่ค่อยไหว เพราะว่าทุกอย่างมันพรั่งพรูออกมาเยอะเหลือเกินนะคะ ถามว่าตัวคุณเองจะรู้สึกยังไงกับคนคนนี้หรอ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม นะคะ ในการที่จะตัดสินใจอะไรใดๆทั้งนั้น เพราะว่าเรื่องที่เขาทำไว้มันก็เยอะนะคะ เรื่องที่เขาทำให้คุณเสียใจ คุณก็ยังเสียใจอยู่ หรือว่ามันก็ยังเป็นบาดแผลอยู่ตรงนั้น ซึ่งคุณรู้สึกว่าจะให้แบบ จะให้ตัดสินใจอะไรในช่วงนี้เลย คุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมนะคะ แต่ถึงคุณไม่พร้อมนะคะ เขาเองก็ดูยังจะง้อต่อไปนะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมธาตุไฟถึงแบบมีอารมณ์ของความแบบหงุดหงิดบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ย เพราะว่าเขายังคงเดินหน้าง้อคุณต่อไปถึงแม้ว่าคุณจะ ยังไม่พร้อมในการตัดสินใจอะไรใดๆก็ตาม แต่เขาก็ยังจะแบบจะไปต่อนะ เขารู้สึกว่าถ้าเขาอะ ไม่ยอมง้อคุณในตอนเนี้ยไม่ทำทุกอย่างที่เขาทำได้ในตอนเนี้ยเขาจะไม่มีโอกาสในการที่จะทำแบบนี้อีกแล้ว นั่นหมายความว่าเขาอาจจะโดนกีดกันโดยคุณจริงหรือว่าอาจจะแบบกีดกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนหน้าเนี้ยจริงแล้วเขารู้สึกว่าอันเนี้ยคือโอกาสสำคัญถ้าเขาไม่ทำตอนเนี้ยเขาจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นธาตุไฟ สองสัปดาห์ตรงนี้นะคะมีคนกลับมา แล้วก็กลับมาด้วยความที่ว่า รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะ รู้แล้วว่าตัวเองอยากได้ใครมาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าวิธีการทำอะไรบางอย่างของเขามันอาจจะมากเกินไปสักนิดแต่ว่าในมุมของเขาเขาก็รู้สึกว่า มันคือโอกาสนะคะในการที่จะดึงคุณกลับไปให้ได้นะคะทีนี้ ขึ้นอยู่ที่คุณและนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้หรือเปล่า แอบดูนะคะธาตุไฟจะให้โอกาสไหม โอกาสมีนะในการที่จะให้ยังมีอยู่ถ้าไม่ได้รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของคุณมากเกินไปนะคะคือเขาจะง้อยังไงก็ได้แต่คือแบบว่าคือถ้ามารุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากๆหรือมารุกล้ำ เขตของคุณมากๆอะไรเงี้ยคุณ ไม่น่าจะ รับพิจารณานะคะ คือถ้าจะง้อก็คงจะเป็นการง้อที่ต้องสม่ำเสมอแต่ว่าก็คืออยู่บนการแบบ respect กันนะเออคิดว่าในมุมนั้นน่าจะทำให้ธาตุไฟใจอ่อนได้มากกว่าแต่ถ้าไปตื้อไปเข้าใกล้มากๆสิ่งที่ได้กลับมาก็คือเขาอาจจะโกรธได้นะสำหรับคนที่ส่องอยู่นะคะดูจะเป็นความโกรธแล้วก็อาจจะพูดอะไรแรงๆด้วยเพราะฉะนั้นง้ออยู่บนความ ให้เกียรติกันแล้วก็ดูใจเขาใจเราอะไรก็ แล้วแต่ที่มันไม่ได้แบบว่ามากเกินไปนะคะดูจะแบบ ดูจะซื้อใจเขาได้นะคะแล้วก็ความสม่ำเสมอคือโชว์ให้เขาเห็นว่าเราอยากอยู่กับเขาจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะช่วยได้นะคะ ในส่วนของคำแนะนำนะคะที่เป็นไพ่ Oracle นะคะ no need to worry นะคะ อย่ากังวลไปเลยเพราะว่า ไพ่ขึ้นเหมือนของธาตุดินเลย it's not the right time นะคะมันไม่ใช่จังหวะเวลาที่ถูกต้องนั่นหมายความว่าในช่วงนี้ธาตุธาตุไฟนะคะอาจจะโฟกัสทำอะไรอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็เหมือนแบบอยากที่จะทุ่มเทอะไรให้กับเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยเรื่องความรักคุณไม่ค่อย ใส่ใจสนใจอะไรมากยิ่งถ้าแบบมาทำให้คุณหงุดหงิดมากๆคุณก็อาจจะแบบปะปะทะได้เลยอะไรเงี้ย อืม เพราะงั้นสำหรับชาวธาตุไฟเซนมองว่าตัวคุณเองอะดูจะ ไปเรื่อยๆนะคะ ในแบบของตัวคุณเองแบบจริงๆ ช่วงนี้ธาตุไฟดูมีไฟกับในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยมีสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วในตอนนี้การที่เราไป distract เขาหรือว่าไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องออกมาจากตรงนั้น อาจจะทำให้เขาหงุดหงิดได้นะคะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นง้อแบบสม่ำเสมอ แล้วก็วิธีการง้อก็คือยังอยู่บนการให้เกียรติกันและกันอะไรเงี้ย น่าจะช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าถามว่า โอกาสในการที่เขาจะให้โอกาส คนที่เข้ามาง้อเนี่ยมีไหมคำตอบก็คือมี ถ้าสมมติว่าคนนั้นเข้ามาแล้วแสดงออกให้เห็นว่าเขาจะเข้ามาเพื่อเกื้อกูลกัน หมายถึงว่าทำให้ดีขึ้นนะคะทำให้มีความสุขมากขึ้นหรือว่า เกื้อกูลในด้านอื่นๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะรับพิจารณา แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยอะไรเงี้ยคิดว่า ยากนะคะ แต่เอาเป็นว่าในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ธาตุไฟนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนกลับมา มาง้อคุณหนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วในตอนนี้ รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณเคยให้นั้นเนี่ยมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหน หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการความรักในแบบที่ว่ามีกับคุณมากแค่ไหน คือตอนนี้คนคนนี้เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับธาตุไฟใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ